ครับการนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ครับกราบนมัสการ อืม
อืมเอาสาธุ
นี่ตาราง
ไอ
เจริญพร
อยากมาติดตามเลขตารางผม
เออเอาเรียกแต่ล่างก็เฮ็ดไว้นะ
ครับ
เรียกแต่ล่างเฮ็ดไว้อยู่เรียกแต่ล่าง
ที่ผ่านมาว่าแม่นมันเข่าเมดอยู่เฮ้ยจังไหน คือมีจักงวดอยู่บ่ตัด
ครับพิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
พิจารณาเบิ่ง
วันหนึ่งคือว่าเขาอ่ะอาจารย์
ฮะ
วันหนึ่งมันเป็นยังไงยังว่าเขาตารางห้อง
พวกนึงมันบ่เข้าแล้วพวกนึงบ่ได้ลงให้มันเลยบ่เข้า
ว่า
เนี่ยนะ
อืม
อืม
มันลงให้มันก็เข้านั่นละ
อืมบาดนี้มันเกิดคือที่เขาหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเบิ่ง
อืม
อืม
มันก็สิเข้าอยู่นั่นละบัดนี้
อืม
อัน
อืม
อืม
<laughs>
อันเนี้ยตามสถิติมันเห็นบ่
เอาครับไอ้ บัดนี้งวดนี้เดสันผม
อืม ฮะ
งวดนี้เด
วันนี้ก็อยู่ในตาราง
ครับ
เห็นบ่ สมมุติว่าเนี่ย ที่มันเข้ามาเนาะ
ครับ
ครับ
ที่มันเข้ามาเนี่ยในตารางเนี่ยในต้องตารางสี่เหลี่ยมมันมีเลขอยู่หกตัวแม่นบ่
ครับผม
ครับ
อืม ว่าที่มันออกหกหนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์มันก็ถือทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
ครับ
ครับ
งวดต่อไป งวดมันออกเก้าหนึ่งเก้า กับห้าแปดนั่นบ่ก็ถือทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
ครับ
ครับ
ผม
ในช่องตารางสี่เหลี่ยมห้องนี้
ครับ
วันนี้ต่อไปหั่น ในช่องตารางสี่เหลี่ยมมีสองเก้าสามหก
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
อืมรอศูนย์เจ็ดศูนย์
ติดศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ครับ
เก้าศูนย์
ติด เก้าศูนย์
อืม นะ งวดต่อไปมีอย่างแน่ก็ไล่เบิ่ง
งวดต่อไปมีมันออก
อ่า
ศูนย์หนึ่งสอง
อืม
ล่างศูนย์หก
อืมอันนี้
ติดเอ่อติดศูนย์หก
อืมสิบ ศูนย์หก
อืม
แล้วก็ งวดถัดมากะ หนึ่งเก้าหก
อืมมันออกยังบัดนี้
กับศูนย์สองล่างมัน
อืม
ก็ติดอยู่นี่
อืม
ทั้งสี่ตัว
นั่นแหละ
นี่สองเก้าหกศูนย์
อืม มันก็ถืออยู่เด้เนาะเดี๋ยว
อ่า
เออถึงอยู่อืม
ที่บ้านมันบ่ถือมันบ่ อืม
ครับ
อืมตั้งกล้องให้เบิ่งดี
อืม
อืม
แล้วงวดวังหนึ่งเนี่ยมันเป็นจังไดผมมันอัน
ฮะ
อืม
งวดวังหนึ่งเนี่ยมันเป็นจังไดมัน เข่าหรือว่าจังได
ก็เบิ่งเอาแล้วอยู่ในช่องเฮา
อืมใช่เขาเขาดูแต่อาจารย์บอกว่าเขาซื้อ
อ่า อ่าตั้งบ่ลงให้
ฮะ
เออแต่พอลงซื้อ
ชื่อนี่นะ
โอ้
ในช่องมันมีอยู่หาศูนย์น่ะ
คืองวด สี่หนึ่งเจ็ดแม่นบ่ในช่องที่ล่างก็ติด
อืม อืม
นี่ที่ฟันไปศูนย์เจ็ดแม่นบ่ออกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดก็ให้ไปหนึ่งเจ็ด
ครับ
อืม
งวดหนึ่งโค้งสุดท้ายมือสุดท้ายมาให้เพิ่น ห้าศูนย์เจ็ดแม่นบ่จับห้าศูนย์เจ็ด
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าหันไปเน้นศูนย์เจ็ดให้แต่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมมันสี่ศูนย์ห้าแม่นบ่
ครับ
อืม
อืม งวดนี้ก็อยู่ในนี่ เจ้าข้างบนเด้อ สาม แปดเก้าน่าจะไม่มาด้วยกัน
อืมสามแปดเก้ามาแล้วกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เฮาวิ่งลงมา อืม แถวข้างล่างมานำกันได้ สองห้าสองหกหรือห้าสอง หกสอง
อันตัวตัวนี้บ่แม่นมันผ่านแล้วบ่ผม
ฮะ
ตัวนี้บ่แม่นมันผ่านแล้วบ่ผม
อืมตัวไหนล่ะ
ไอ้ไอ้ ตัวนี้งวดได้
นี่ละงวดนี่ละงวดสีมานี่เดียวเนี่ย
งวดที่มานี่
งวดสิมา
อืม งวดวันนึงไงมันเด้
อืม นี่มันออกมาสี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้ามันมาสี่ศูนย์ห้า
ครับ
อืม
ครับ
อืม
เอา
งวดนี้มันอยู่นี่แหละ
บัดนี้อันที่ว่ามานํกันบ่มานํกันเด้สันผม
ฮะ เฝ้าเอาเฉาบ่
อืม
งวดที่มาเนี่ยมันมี
ครับ
อืม
มันมีในตารางเนี่ยมันจะมีสามมีแปดมีเก้า
อืมงวดที่
มีสองมีห้ามีหก
อืม
งวดที่สีมาเย่
เดี๋ยว
งวด
งวดที่
จะว่า
ที่มา
สิมา
อืม
แต่ว่าเลขบ่น่าจะมาด้วยกันนี่สิมี มีสามมีแปดมีเก้าแม่น
อืม
อืม
บ่ใช่
อืมเอาท่านแหละ
อืม
มีสามมีแปดมีเก้า
แต่มันลงไปหาหมูนั่นได้เด้นั่น
ฮะ
มันลงไปหาหมูนี่สามตัวได้
ครับ
อืม
อืม
ลงไปได้
มันอาจจะลงไปพุ่น
คือเขาว่าคันเฟมีสูตรเด็ด
อืม
แปด สามแปดเก้าบ่มานำกันมีเขาวิ่งลงมาก็ได้ วิ่งลงมาแปดห้าบ่
อืม
แปดหก เก้าหกเก้าห้า
แต่ว่าส่วนมาก
สามหกไปเห็นไปได้
สามหกสามห้า
ส่วนมากมันมันอยากลงตัวตรงใส่กัน
อืม เขาวิ่งไปตัวกัน อืม
ตามเบิ่งมาตามติดตาม
อืม อืม สามารถเขากับเบิ้งไปจำนั่น
ครับ
อืม
คัน คันวางสั่นมันก็ แปดห้าห้าแปด
อืม
อืม
อ่า จะเป็นแปดห้าห้าแปด ท่านแปดห้าห้าแปดมันดังหลายก็ชื่อหาเก้า
อืม
ครับ
นะท่านสองแปดมันชื่อบ่ได้ ชื่อสามหก
อืม
ครับ
อ่า ชื่อจำนั่น อืม ตัวนี้คือสรุปอยู่ในช่องให้
ครับ
อันนี้สรุปอยู่ในช่องให้ เบิ่งเอาเด้อ สรุปแล้วอยู่ในช่อง
โอ
จับให้ได้ซ้ำนั่น
้ โอ้ตัวนี้อาจารย์
อันนี้ก็จับคู่ไว้แล้ว
จับคู่ให้
จับคู่แล้ว
โอ้ยแล้ว
เรียบร้อย
มันดินพันกระว่องไว้พร้อม
นี่กดจะล่างสี่เหลี่ยมนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี่ คือมักส่วนตัว
ครับ
ไปพิจารณาเอา
มักส่วนตัว สามหกอ่าสามหก หกสอง ห้าสองเก้าห้า ห้าแปด
ห้าแปด
หาเก้ากลับน้ำเป็นหกตัว
ครับ
ถ้าซื้อมากอะตัวตรง บ่ต้องกลับให้ผู้ทุนหลายก็กลับไป
ครับผม
อืม เพื่อมีทุนหลายก็กลับเอา
มันก็บ่มันก็บ่หลาย
อืม อืม แต่ผู้ทุนหน่อย ผู้ทุนหน่อยก็ซื้อตัวตรงเอาแต่ในความรู้สึกอยู่ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวจะเพิ่มเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ห้าเก้าเด้อ
อืม
ห้าเก้าคามันเป็นตัวกลับฮะ
หามันเป็นตัวกลับ
อืม อืมคามันเป็นตัวกลับ ยัดแต่นี่ชอบส่วนตัวมีสามคู่ ชอบส่วนตัวมีสามคู่
สาม หางบน
อืม ชอบส่วนตัว คือสามหก
ครับ นะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อบัดเนี่ย อาจารย์เพิ่น จับคู่ไว้ให้แล้ว
ไหลมาแล้ว
อันนี้ส่วนตัว
บ่หลายหาหกคู่
ส่วนตัวเด้อ
ครับ
ส่วนตัวมีตัวนี้ตัวตัวนี้ สามตัว
สามหก ห้าสอง
อืม
ห้าแปด
แม่น อืม
อืมสามตัว
ถ้าส่วนตัว
อันนี้อาจารย์เพิ่นมากกันเนี่ย
อืมส่วนตัวไม่ต้องกลับ
พี่น้องก็ไปพิจารณา
เออ
บนดังว่ากันเอา
พิจารณาเบิ่งในช่องตาราง อ่ะผู้ใดก็เรียกร้องกันก็มาหลายเด้มันมา
ครับ
เรียกร้องฮะ ออกจากช่องตาราง เออ เลขที่ไม่มาด้วยกัน เลขที่บ่มานำกัน แคปหน้าจอไว้
เลขที่ไม่มาด้วยกัน
อ่า
ศูนย์หนึ่ง สี่ห้า
อืม
ห้าหนึ่ง
อ่า
หกสี่ ห้าหก
หนึ่งสิงหา
อ่า
อันนี้บ่มาน้ำกันอันเนี้ย
อ่าเห็นบ่มานำกัน พิจารณาบ่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเลย
หกเจ็ดศูนย์หนึ่งน่าจะไม่มาด้วยกัน
หกเจ็ดศูนย์หนึ่ง
อ่า สามสี่แปดเก้าน่าจะไม่มาด้วยกัน
อืม
อืมความรู้สึกส่วนตัวเด้
ครับครับ
ส่วนตัวว่าคิดว่าสิบ่มานำกัน
อืม
หกเจ็ดแปด น่าจะไม่มาด้วยกัน หกเก้าสองน่าจะไม่มาด้วยกัน สามสี่สอง สามสี่ห้า หกเอ้ยสี่ ห้าหก ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองสามน่าจะไม่มาคู่กัน ส่วนตัว อ่าเอาในความส่วนตัว
เอาตามอาจารย์จับไว้ให้นี่แหละครับเนี่ย
อ่า ศูนย์หนึ่งมาหนึ่งตัวสี่ห้ามาหนึ่งตัวห้าหนึ่งมาหนึ่งตัว หกสี่มาหนึ่งตัวห้าหกมาหนึ่งตัว จะสรุปแล้ววิ่นออกมาได้แต่ในจำนี้
อืม
ได้จำนี้ อืม ได้จำนี้
จับคู่ให้แล้ว
เอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยพระอาจารย์เพิ่น
คุยแล้ว
จับไว้ให้เรียบร้อย
อืม
กับบ่หน่อยบ่หลายดอก
อืม
บ่ได้กลับพร้อม
อืม
พิจารณาเอามักตัวใดอาจารย์เพิ่นมักอยู่สามคู่ส่วนตัว
อืม นี่หกสาม
คือหยังคือหกสาม
โอ้มีสามหก
สามหก
อืมห้าสอง
ห้าสอง
ห้าแปด
ห้าแปดแค่นั้น
อืมส่วนตัวส่วนตัว
อืมส่วนตัว เบิ่งเอา
ผู้ใดมักน้ำก็ซื้อบ่มักน้ำก็ผ่าน ผู้ใดว่ามันหลายตัวก็อย่าซื้อ
อืม
อืมไปฟันเลขตรงกับความฝันก็เอาไปซื้อ
คัน คันหลายตัวก็จะซื้อเบิดซุตัวนั่นตัว
อืม หรือผู้บ่มักตัวจับคู่ให้ก็
ขาดถึงไหม
เอาในช่องตาราง
อืม
ไปวิ่นลุงใส่กันเอา อืม
เบิ่งในตารางหันก็ไปจับเอาแล้วครับเว้ย
อ่า อืม
หันบ่มักที่อาจารย์เพิ่นจับให้
อืม เห็นบ่มาน้ำกันก็แคปหน้าจอเอาไว้ แต่เลขในตารางนี่ก็ว่าบ่หลุดจากงวดดอกจ้าหังอยู่กับสิลงให้บ่ลงให้เท่านั้นน่ะ
อืม
อืม อยู่กับสิลงให้บ่ลงให้เท่านั้นน่ะอยู่ในนี่ เข้าจังหวัดอะไรมันก็อันตราย อันตรายคือหยัง
เอาละบ่พ่อล้อม
อืม
เอาเลยดิ
เอาไป
อืมนั่นแหละ
อืม
เอา
ฮะให้ก็ตามนั้นเนาะ
ว่า
ครับ
ฮะ
ครับผมสาธุผม
ถ้าอย่างกับกันลำด้วยถูกหวยด้วยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่หนึ่ง
สาธุ
สิงหาหกห้าอ่าขอให้เป็นเศรษฐีในวันนี้ขอให้เป็นเศรษฐีตลอดกาล ขอให้พากันสุขีสุขขังสตังมีใช้กันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่เด้อวันที่ หนึ่งสิงหาคมหกห้าสาธุเจริญพร
สาธุสามสิบล้าน